สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
안녕 하세 요
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
เย้ เย้
สวัสดีครับโทมัสทอ
ครับ ไปไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องทำงานแล้วทำไมอย่าเรียกเพื่อนโทมัสทอทุกคนเข้าใจว่าเราเป็นโทมัสทอหมด
อะไรเล่น เหมือนไหมครับเหมือนไหมครับ เหมือนนะ
โอ้แรงแล้วแฟนคลับเป๊กเนี่ยโอ้แรงนะตอบแบบไม่คิดเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนผลิตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เฮ้ยหล่อว่ะ
อ่านิดนึงฮะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใช้ได้นะลายจุดเราวันนี้
ลายเดียวกันลายเดียวกันครับ
เออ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 พอได้พอได้พอได้ครับผมขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งให้กับคุณผลิตโชคได้ไหมฮะโอ้โหเฮ้ยทำไมตอนเราเดินมาไม่กรี๊ดกันขนาดนี้วะสองมาตรฐานอะแฟนคลับคุณอะโอเคครับคุณผลิตโชคครับวันนี้เราจะพูดคุยกันแบบสบายๆตามสไตล์ของเรานะครับหายหน้าหายตาไปไหนมาสามปีครับคุณผลิตครับ
ครับผมก็จริงๆสามปีที่หายไปก็
ครับ
เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์อย่างนี้ไม่มีเก้าอี้เหรอครับ
เอ้ยเออโอ้โหทีมงานอ่าเดี๋ยวขอเด็กยกเก้าอี้นิดนึงฮะขอเก้าอี้สองตัวครับผมให้ผมกับคุณผลิตนิดนึงครับ
อ๋อ
อ๋อเชิญครับ มามามาตัวนู้นครับน้องตัวนู้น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 ครับตัวนู้นเดี๋ยวอีกตัวนึงให้พี่ด้วยอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง
โทมัสทอมไม่เอาคืน
ไม่มีเก้าอี้
ขออีกตัวน้องขออีกตัวฮะ
ดีดีครับดีครับดีมากครับโอ้โหเด็กยกเก้าอี้ที่นี่หล่อเว้ยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับเด็กยกเก้าอี้นะครับนี่แหละช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานก็ต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่
พอรับรับจ็อบไปรับจ็อบยกเก้าอี้ให้เราโอเคครับคุณผลิตครับทีนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยสามปีหายไปไหนมาครับทำอะไรมาบ้าง
สามปีเหรอครับก็จริงๆแล้วก็ทำเพลงอัลบั้มชุดนี้แหละครับ
ครับ
ก็